เห็นไหมโอ้ตาเขาหาย แสดงว่าอะไรลอกคราบแล้วหนีมา สวัสดีครับวันนี้กุ้งก้ามกรามของเรา จะครบร้อยวันแล้ว มาให้อาหารเช้าดูสิครับสิ่งที่เราเจอ อีกหนึ่งศพแล้วครับผม
เต็ง
ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันเนาะ
เป็นกุ้ง
ไปลอกคราบมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เห็นคราบมันบนนี้เนาะเห็นแต่คราบกุ้งฝอยดูสิ เจอแต่คราบกุ้งฝอยครับไม่เจอคราบกุ้งก้ามกราม ดูออกไหมเนี่ย
เจลลี่
เออ แล้วตัวนี้ตายได้ยังไง โอ้ตัวนิ่มฝอยเลยเหรอ แต่ขามันถูกกินไปหมดเลยนะครับเนี่ยดูสิ เห็นไหมโอ้ตาเขาหาย แสดงว่าอะไรลอกคราบแล้วหนีมา อ่อนแรงตายเนี่ย เอออันนี้คือน่าจะเป็นเนี่ยเปลือกมันนิ่มๆสงสัยจะมีหลายตัวนะ เออเปลือกมันเริ่มแข็งแล้ว ยัง ยังไม่มีกลิ่นเน่าก็แสดงว่าเพิ่งตาย ตัวขนาดนี้ก็น่าจะกินได้นะเนี่ย <coughs> ก็เจออีกหนึ่งศพ เดี๋ยวไปทำบันทึกเอาไว้ ไปไล่เปิดดูซิยังมีอีกไหมเนี่ย ฮะ ซ่อนอยู่ไหมเนี่ยฮะ หรือว่าเพราะมันหนีไปบนตะกร้าแล้วเอ้ยน้ำมันก็ไม่เย็นนะเนี่ย อุณหภูมิน้ำก็ไม่เย็นนะครับ อืมอุณหภูมิน้ำก็ปกตินะ เกือบอุ่นเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอ้แต่อาหารเม็ดใหญ่นี่มันเหลือ เหลือเยอะนะ แล้วพอเหลือก็เป็น เป็นเหมือนกับขยะ ตัวตัวใหญ่ของเราเนี่ย